ของแท้แน่นอนคือเดอะสตอ ครับพี่น้องครับกลับเข้ามาสู่รายการ The Store Inter พันพรื้กันมั่งครับพี่น้องครับผ่านกันไปใน ช่วงแรกของรายการกับตอนที่1ของ สี่ภาคพาเพลิน <laughs> ก็ต้องบอกกับพี่น้องกันก่อนนะว่าเป็นเทป demo รายการที่ผมได้บันทึกเอาไว้โดยท่านอาจารย์ดักพูดนะครับอาจารย์สมภาคชูโชติและอาจารย์สมชายหนองฮีให้เกียรติกับผมนะครับมาถ่าย demo รายการกันเอาไว้นะครับไล่2-3 ปีแล้วนะครับผมเลยเก็บเอาไว้เห็นว่า มันเป็นสาระประโยชน์ต่อพี่น้องนะครับเป็นไอเดียดีๆก็เลยนำมาเผยแพร่พี่น้องได้แลกันก่อน <laughs> นะครับผมพี่น้องครับ และอย่าลืมนะครับรายการ The Store Inter ถ้าพี่น้องต้องการติดต่อมาหาผม ให้พี่น้องได้ติดต่อ ผมเข้ามาที่ Facebook Fanpage นาล่วงราเชนกิ่งทอง Channel นะครับนาล่วงราเชนกิ่งทอง Channel เข้ามาในนี้นะครับพี่น้องครับแล้วก็จะมีเบอร์โทรศัพท์มีID Line มี Instagram มีช่อง YouTube ว่าพี่น้องเข้าไปติดตามผมได้ในช่องทางทั้งหมดนี้ที่ไหนมั่งเพียงแค่พี่น้องเข้าไปในกดติดตามกดทุกใจและกดติดตามที่นาล่วงราเชน กิ่งทอง Channel ใน Facebook Fanpage นะครับพี่น้องครับเอาละครับณตอนนี้ให้พี่น้องไปพบกับ สี่ภาคพาเพลินในตอนที่2นะครับเป็นเทป demo รายการ ของผมนะครับแล้วก็ได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์หนักผูไม่ว่าอาจารย์สมชายหนองฮีหรืออาจารย์สมภาคชูโชติมาในภาษาเหนือ อาจารย์สมชายหนองฮีมาในส่วนของภาษาภาคภาษาถิ่นภาคอีสาน ผมส่วนของภาษาถิ่นภาคใต้มาต่อเนื่องในเรื่องของความร้อยกันต่อว่าอีเล่งกันรู้เรื่องไหมสามคนสามภาษาครับ <laughs> ตอนที่2สำหรับในเทปนี้นะครับเรียนเชิญครับ เดอะสตอ
ปิ๊กมาปะกันแถมแล้วครับพี่น้องครับตะกี้นี่พักไปแล้วกำหนึ่งปิ๊กมาก็ต้องม่วนอกม่วนใจกันแน่นอนครับ
มาอู้อู้วาวเล่ง
เว้า
แม่นครับ
นะอันนี้แรงแรง
แรงแรง
มื้อนี้ก็สิพี่น้องครับพี่น้องอีสานบ้านเฮานี่โอ้ฟังข่าวคู่มือนี่นะครับ เป็นเรื่องที่เป็นความเสื่อในพี่น้องครับเรื่องเสากลางบ้าน เสากลางบ้านเนี่ยเวลาอยู่อีสานบ้านเฮาเนี่ยครับ
ครับ
อาจารย์ราเชน
ครับ
อาจารย์ภาค ตั้งหมู่บ้านขึ้นเมื่อไหร่ต้องมีเสากลางบ้าน
เสากลางหมู่บ้าน
ใช่ครับเสากลางหมู่บ้านเขาเรียกเสากลางบ้านเนี่ย
ครับครับ
มาตั้งเลยตั้งแต่แรกที่มีหมู่บ้านตั้งขึ้นมา หมู่บ้านที่เกิดเหตุเนี่ยครับชื่อว่านะครับหมู่บ้านหนองกุง
หนอง
นะหนองกุงตำบลหนองกุงศรีอำเภอโนนสะอาด
โอ้ อันนี้แปลว่าโนนสะอาดโนน
โนนสะอาด
นายูนายู
ไม่ใช่เนินสะอาด
อ๋อ
เป็นโนนสะอาดอุดรธานี
แต่ว่าอุดร
นะครับหมู่บ้านนี้เนี่ยก็ปรากฏว่าตั้งมาตั้งแต่2475
2475
พศ2475เนี่ยตั้งมาปั๊บก็มีเสากลางบ้าน มีเสากลางบ้านเสร็จแล้วมีศาลพระภูมิ ต่อไปต่อมาบ้านเมืองพัฒนาอบต.
อืม
บอกว่าตัดถนน ต้องตัดถนนผ่า ปรากฏว่าเสากลางบ้านมันจะอยู่กลางสี่แยกไฟแดง ซึ่งถ้าเป็นกรุงเทพเนี่ยมันสิอยู่กลางสี่แยกไฟแดงพอดี
อ๋อ
จานเลยครับ
แม่น ชาวบ้าน
แต่กะ
มีสองฝ่าย
แต่กะ
ครับ
แต่
มันนะ
มีสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งบอกเฮ้ย ไปขยับเขยื้อนบ่ได้เด้อ
อืม
ไปย้ายบ่ได้เด้อ
ครับเกิดการตก
มีอันเป็นไปเด้อ
เกิด
ว้าย
เกิด เกิดการถกเถียงกัน
ถกเถียงกันอีกฝ่ายหนึ่งบอกว่ายับไปโลดประสันบ้านเมืองมันพัฒนาฮือๆไปเลยไปสั่งไหมไปสั่งมองไหม
ครับ เออ ฮือ ฮือนี่รองหรือเปล่า
หรือ
อ๋อ
ไปสร้างกองที่ไหนใหม่ครับ
ไม่สั่งมองไหม
สร้าง
สร้างที่ใหม่
เอาช่างใหม่อ๋อ
อ๋อ ที่ไม่
สร้างมองไหมสร้างที่ใหม่
สร้างที่ไม่
เถียงกันไปเถียงกันมาแล้วไอ้ฝ่ายที่จะ รื้อ
ครับ
พวกสีลื้อนี่ครับปรากฏว่า คนที่คิดจะรื้อ มีอันเป็นไป
ว้าย
เป็นย่างเขาเหรอ มีอันเป็นไปครับพี่น้อง อยู่ดีบ่ดี นอนนี่ครับนอนตายไปเลย
อ๋อไล่ตายไปเลยนะ
ไหลตายไปเลย
เออไล่ตาย
ตายโหงตายโหงตายโหงนี่หมายถึงว่าคือเหมือนคนโดนรถชนไม่ได้เจ็บป่วยตาย
อืม อ๋อ
ตายโหงไป9 ศพ
โอ้โห
ถือของว่ะ หากินหำเลย
กำลังกำลัง กำลังถึงจุดไคลแม็กซ์
เนี่ยครับก็ปรากฏว่า เสากลางบ้านเนี่ยครับก็ยังอยู่กลางบ้านนี่คือเก่า
ครับ ตอนนี้ก็ยังยุคกลางสี่แยกเลย
อยู่กลางถนน
อยู่เฮ็ดหยังบ่ได้เลยเพราะว่าพวกสิคือสิใหญ่เนี่ยก็
อ๋อ ครับครับ อืม
มีอันเป็นไปเบิด
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่อง
น่ากลัว
ความเชื่อของอีคนอีสานบ้านเฮาพี่น้องครับ
ความเชื่อเป็นเรื่องความเชื่อ ครับ
คนอีสานนี่สิมีวัฒนธรรมความเชื่อคือหนึ่ง
ครับ
กรณี จังสี่เด้อท่านราเชนเด้อ
ครับ
สมมุติว่าคนตายโหงครับ
ครับ
คนตายโหงนี่ห้ามจัดพิธีอยู่ในบ้าน
ว้าว
อ๋อ
ทำพิธีมาสวดศพมาทำอะไรอยู่ที่บ้านนี่บ่ได้เด้
เออต้อง
ต้องเอาไปที่วัด
ต้องทำที่วัด
ต้องทำที่วัดเลยแต่ถ้าป่วยไข้เจ็บป่วยตาย
อืมครับ อืม
นะเจ็บป่วยตายนะอันเนี้ย
ครับครับ
ทำที่บ้านได้
อ๋อ
<laughs> มานะอันนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อของชาวอีสานแล้วก็
ครับ
เรื่องจังเสียครับเสากลางบ้านก็คือกันเพราะฉะนั้นนี่ก็ให้พี่น้องก็ คือเบิ้งกันแล้วกันว่าอันใดสิเหมาะสมอันนี้เป็นข่าวนอก
ครับ
ครับ
คิดเบิ้งนี่คิดเล่คิดเล่ภาคใต้ก็คิดเล่
ครับผม คิดแรก ไตรตรอง
ไตรตรอง
คิดเบิ้ง
คิดเบิ้ง
คิดเบิ้งดีๆเด้อ
คิดเบิ้งคิดเบิ้ง
สิไปกรุงเทพบ่คิดเบิ้งดีๆเด้อ ไตรตรองดี
ไตรตรองไม่ใช่คิดแลนะคิดแล คิดแลบ้านเราถ้าว่าปากใต้ว่าคิดแลดีๆนะ
กึดให้ดี
ๆใครควร
คิดแลดีๆนะ
ครับตั้งเหนือก็บอกกึดให้ดีๆกึดให้งามๆกึดให้เหมาะสม กึดแล้วเนี่ยให้ถูกต้องตามจารีตประเวณีทั้งหลาย
ประเพณี
ประเวณีตั้งเหนือ
โอ้
ตั้งเหนือห้องประเวณีทั้งหลาย
ประเวณีนะ
ครับ
ประเวณี
ครับ
อุ้ย
จริง
ผมนี่อยากไปเหนือมาก
ครับผมประเวณี
อยากไปร่วมประเวณีทั้งเหนือ
ถูกต้องประเวณีตั้งเหนือเป็นประเวณีที่งดงาม
จริงอ่ะ
ประเวณีสงกรานต์ ประเวณีรดน้ำดำหัว
นี่เป็นคำพื้นบ้านเลย
พื้นบ้านพื้นเก่าครับผม ของบ้านของเดิม
น้าหลวงเดี๋ยวเราไปร่วมประเวณี
ประเวณีกันแต่ผมไม่ไปร่วมประเวณีกับพี่นะ
ก็ได้เหมือนกัน เพราะประเพณีของเราเนี่ยมันต้องร่วมกัน คนหนุ่มคนสาวต้องมาช่วยกันร่วมกัน
เป็นอัตลักษณ์รักเงามาตั้งแต่โบราณ
ภาษาพี่น้องครับภาษาสิวาพวกเขาเว่าว่าสุภาพอีหยังคือภาษาบาลีเนี่ย
ครับ
ผมเรียนบวชเรียนมา
อ๋อครับอาจารย์
มันแปลงได้ ประเวณีประเพณีแปลงวะเป็นพระเป็นแปลงวอเป็นพอมันได้หมดอะมันสลับ
ครับ
นะครับแปลง
คือว่าเป็นอย่างครับเพราะว่ามันเป็นกรรมของกระเปิ้ลเก่ามันเป็นภาษาท้องถิ่น
เป็นภาษาถิ่น
และอันนั้นถิ่นไหนที่ถนัดวอกับถนัดไปถนัดพอกับถนัดไป แต่ตั้งเหนือถนัดวอมากกว่าชอบร่วมประเวณี
แต่ว่า
ทางใต้ก็รวมประเพณี
ประเพณีแม่น
ประเพณีครับ
เอ้า
ได้ข่าวตั้งเหนือ
ครับ
ก่อนเนี่ยครับข่าวมา เจ้าน่านเห็นหมีนะครับผม
เฮ้ย
จะตกใจ
ฮะ
กับเจ้าจังหวัดน่าน เห็นหมี
มีแหลกมี
มีตัวเดี๋ยวอ่านข่าวก่อนต้องมาถามเจ้าได้ก่อน ชาวจังหวัดน่านพี่น้องครับ
ครับ
เห็นหมีแต่ว่าตั้งเหนือใช้คำว่าหันหมีนะครับ หันคือเห็นหันก่อน หันหมีนี่ครับที่บ้านหาดผาขน
ฮะ
หาดผาขน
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 โอ้เนียน
นี่หาด
หาด
ผาขนหาดผาขนนะครับ หมู่ที่3ตำบลเมืองจัง จังหวัดน่าน พี่น้องครับ เขาไปหั่นหมีครับ ภาษากลางถามว่าเห็นหมี
เห็นหมีก็ไปเห็นหมี
ครับหั่นหมีที่ ต้นเงาะ รอยเล็บที่ต้นเงาะคือ รอยเล็บหมีคืด
โอ้โห
ข่วน
ข่วน
คืด
ข่วนต้นเงาะ
คืด
สืบเลยดิ
คืดนี่คือควร
ข่วน
คืดที่ต้นเงาะ
เอ๊ะ
ตามตะวา
เร็กเดียวผีทอดเสื้อเปลี่ยนเสื้อมาเป็นคืดข้างล่าง รอยมีไหม
มี หัน ฮอยตีน
โอ้
รอยตีน
ฮอยตีนหมี
ฮอยตีนหมี
ฮอยตีนหมีใหญ่ปั๊บ ขนาดเนี้ย บริเวณสวนผลไม้แวดท่าน
เออ
โดยรอบโดยรอบแวด
โอ้ โอ้แวดโดยรอบ
โดยรอบ
โอ้
กับคนที่พ่อสวนเงาะมันก็ตื่นเต้นตกใจ
อ่า
คนนั่นบ่เคยเห็นหมีมาก่อน
ตกใจตัวมี่หรือตกใจกลิ่นมี่
ตกใจกูเรื่องคือมันคืดเลย
เออ
แล้วกลิ่นขนมันที่ค้างอยู่ที่เขาเงาะ
มันทราบมี่
มันเหม็นน่ะ ขี้มันตีนมันคืดเอาไว้
เป็นทราบมี่
ครับ
ทราบมี่ทราบเสื้อ
แล้วเปิ้ลเคยหันเนาะ
เออ
มีตัวใหญ่บัลเล่นเลย
อ๋อ
ตัวใหญ่บัลเล่นตัวใหญ่หนัก
เออ
ขนาด
เช็คเลยที่ว่ามีตัวเดพี่น้องชาวพัทลุงเห็นทะเลน้อยไหม มีทะเลน้อยมา2 ปีที่แล้วมีตัวเดียว
ผมบอกว่าหมีที่ทะเลน้อยเป็นไรแต่หมีเนี่ยตัวบัลเล่นเลยอะ
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อืม
อีสานเบิ่มเลย
บัก
บักเป้งเลยตัวบักเป้ง
แม่น
บักอีเอฟบักเอฟ
แม่นตัว
ปลาตายกับตัวเท่าเท่นตัวเท่าถ้ำตัวใหญ่ตัวเท่าถ้ำ
โอ้
ตัวบักเอฟนะครับ
ตัวบัลเล่นตัวบัลเล่นตัวอย่าง
บักเอฟ
ปลาตายตัวเท่าถ้ำ
โอ้ตัวเท่าถ้ำเนี่ยตัวบัลเล่นเนี่ยใหญ่ขนาด
อ่า
คนดำดำ
นี่ไปเห็นมาเองเหรอ
เปิ้ลบรรยายมาในข่าว
มีคนดำเลย
ครับ แล้วก็มันนอนเนอะ
เออ
มันนอน
นอนเพื่อ
นอนหงายอยู่
มีนอนง่ายกัน
นอนตากหงายอ่ะ
อ๋อ
นอนตากหงายคือเอนหลังไปอ่ะ
นอนตักมี่นอนตักมี่
เออมันตากหงาย
อ่า
คือตากหงายอ่ะ
อ่า
คือเอาหลังลงอ่ะน้องตากหงาย
ปากใต้เรียนนอนอย่างง่ายอยู่นอนอย่างง่าย
เออ แล้ว
หงายท้อง
หงายท้อง
นอนง่ายทอง
ตอนนี้มันตกใจค่ะ
เออ
คนเฝ้าสวนตกใจ
อ่า
ตกสะเกิด
อืม
เออ
ตกสะเกิด
ตกสะเกิดนี่ตกใจ
ตกแบบตกสะเกิดอ่ะเนี่ยอย่างไม่ได้ตรวจ
โอ้
ตัว
พูดไม่ออก
บอลออกตกสะเกิด
ตัวสั่น
ตกสะเกิดท่าน
ครับ
มันห้องตกสะเกิด
โอ้
อย่า
เอ้ย
ไอ้เด้
ผู้หญิงมันตก
มันไม่ใช่คือตกสะเกิดอะ
กลางกัน
ตกสะเกิด
อ่า
นะก็ปรากฏว่า
อ่า
สักกำหนึ่ง
อ่า
มันขี่รถเครื่อง
อ่า
รถเครื่อง
รถมอเตอร์ไซค์
รถเครื่อง
รถเครื่อง
รถ
อ๋อเหมือนกันเนอะ
รถเครื่องครับรถเครื่อง
อีสานรถมอเตอร์ไซค์นั่นน่ะ
รถเครื่องใส่ ผ่อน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 เสียงดังเนี่ยผ่อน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 รถยังผ่อนบ่หมดด้วย
เพิ่งดาวไป
เพิ่งดาวมานะแล้วก็ไป จะไปบอกคนมากะ หมีที่นอนตะเกียตากหงายตะเกียที่ตัวเก้าตกสเกิร์ตอ่ะ มันหายไปแล้ว
สูญไปเลย
หายไปทั้งตัวทั้งขนมันนะหายหมดเลย
แต่กลิ่นมันอ่ะ
กลิ่นอยู่ อันตรายขนาดเลย ชาวบ้านก็ว่า มันก็กึดเนาะ เพราะว่าถ้าจะเป็นหมีที่แบบมีเจ้าของอ่ะ
มันมีรุด
หมีถ้าจะมีเจ้าของแล้วหมีเนี่ยมันรุดมา มันถ้าจะรุดมาแล้วมันมีเชื่องอ่ะหมีว่านอนสอนง่ายอ่ะ คือบิดซ้ายก็บิดบิดขวาก็บิดละหมีอ่ะนั่งก็นั่งนอนก็นอนหมีนี่นะ
มีตัวนี้คุณไม้คุณมือคุณคน
มันคุ้นคน
แล้วข่าวสรุปว่ายังไง มันก็หนีไป
ก็สรุปว่าชาวบ้านบักเกยหันหมีมาก่อนบักเกยเห็นหมีที่น่านมาก่อนคือคนน่านเนี่ยบักเกยเห็นหมีมาก่อน มันบ่มีหมีที่ในนี้
น่าจะเป็นหมีควายตัวใหญ่อะหมีควาย
มันเป็นป่าโปร่ง
โอ้
แล้วก็ปฏิพื้นที่ป่าที่ไหนก็เป็นไร่สวนเนี่ย
โอ้
ใครว่าสักเตื้อใครว่าสักเตื้อ
เออ
ใครว่าสักครั้ง
ว่าสักครั้งอ๋อ
ใครว่าสักทีเนอะใครว่าสักเตื้อมันบ่หมีน่านไม่ใช่เป็นเมืองเห็นหมี
รอป่าไม้มันหมดแล้วมันเรียกเป็นป่าโปร่ง
มันเป็นป่าโปร่งแล้วเขาไม่มี
ครับ
นี่ก็เล่าให้พี่น้องฟังว่า
ครับครับอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้พบเห็นบ่อยนะ
ใช่ใช่ครับ
มันแล้วก็มันไม่ใช่เมืองที่ว่าแบบมันมีป่าอะไรมากมายเป็นอยู่ที่สวน
เมือง มันมีความเจริญแล้วแต่ธรรมดาถ้าคนนี้ต้องการนี่แหละมีให้มีก็ต้องไปสวนสัตว์
แม่น
ครับครับเอาละพี่น้องครับนี่เฉพาะภาคอีสานกับภาคเหนือเด้อยังเหลือข่าวปักใต้นะ
ปักใต้
ปักใต้แล้ววัฒนธรรมทางปักใต้ของเขา
เอาข้าวจะเป็นเรื่องของวิถีวัฒนธรรม
ครับผม
เดี๋ยวไปค้นพบกัน
ครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ
พักสักกำครับ
พักสักแป๊บครับสักแป๊บ
ครับ
ชื่อเดอะสตอ